3 สิ่งที่ช่วยเร่งสปีดความสำเร็จของคุณ 1. อ่านหนังสือ มันเป็นพื้นฐานที่คุณต้องมี เพราะคนสำเร็จทุกคนเขารักการอ่านหนังสือ ดังนั้นถ้าคุณต้องการเร่งสปีดความสำเร็จของคุณ คุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่รักการอ่านหนังสือ เพราะการอ่านหนังสือเป็นการสร้างรากฐานและการเรียนรู้ด้วยตัวเองที่ง่ายที่สุด 2. คุณต้องเป็นนักตั้งคำถาม คนสำเร็จทุกคนเขาจะตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอว่ามีอะไรที่เขายังไม่รู้บ้าง ดังนั้นคุณต้องถามตัวเองว่า เพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นดีขึ้น มีอะไรอีกบ้างที่คุณต้องเรียนรู้ที่คุณต้องรู้ เพราะการที่คุณเป็นคนตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่พัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น เมื่อคุณพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จได้เร็ว 3. กฎค่าเฉลี่ย วันนี้ถ้าคุณต้องการอยากจะประสบความสำเร็จ